นำอะไรมาให้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องย่าชีกกก
ตากับยาย
เออตาคนเดียว
โอ้ ตา
อันมันบ่พอกินปลาแดกสามอันกระป๋องนี่
โอ้โห
พ่อเหลือนั่นน่ะ
บ่พ่อกินบ่
ปลาแดกกับพ่อเหลือ
ปลาร้า ปลาร้ากับเจียวบอง
แก้วอง
โอ้
จ้า
เอามาไว้พี่เบิ้งหนู
FC ฝากมาให้คุณตาอ้าวอ้าวอ้าวคุณตาชาญเนี่ยนะ
เออ
โอ้โห
อ้าว
อันนี้ไข่เบิ้งหนูพอมันเป็นอะไร
เอาก็บ่แม่นซุมเฮาจำเฮากินเนาะ
มีแมนคนละคน
นี่แม่คนละ
เพราะซุมเฮา
คนละ
อย่าง
กินน่ะมันฝาดำเนาะ
คนละคนเด้อ อืม
อันนี้ก็ฝากมาให้พิเศษคุณตาชาญ
แยะเบิ้งหนู
จากแม่อะไรนะคุณตา
พอไข่เบิ้งหนู
ประกายเพชรประกายเพชร้
โอ
เอ
คุณแม่ประกายเพชรฝาก
อ
แกมึงลูกขายมึงหนูตาซ่าน
มาให้ตาชาญ
ปลาร้า ปลาร้าพริกเผา เห็ดหอมประกายเพชร โอ้ของคุณแม่ประกายเพชร
อ๋ออันเจ้าเวลาเจ้าอ่านหนังสือนะเจ้าทอดแว่นตาบ่
ใช่ใช่ใช่
เวลาไม่อ่านหนังสือนะเจ้าแว่นตา
0804039291ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เนี่ยเปล่าขอบคุณมันยังไม่ทันได้พอนาทีอยู่เลย
เหรอ
ยังไม่ทันได้จะหานาทีได้นาทีเดียวนะ โอ้ปะ
อ้าวก็ขอบคุณมันแล้วก็จบไปสิ
เออ
นาทีหรือไม่นาทีไม่ว่ากันเด้อ
เข้าใจอยู่ปะ
มีแล้วกูด่าอยู่
เอ อ
เออที่
เอากับใครบ้างค่ะ
ให้เราแล้วเรา
เอามาซิมมึง
ไปเอา
ก็ขอบคุณ
เนี่ยพอเอามาแจะมึง
ปลาอยู่หน้าได้อยู่บ่ป่านะไปหาปลานะได้อยู่บ่ น้ำท่วมหน้านั้น
หอม
บ่ได้บ่ได้
หอมบ่
หอม
ไปเอาปลาอยู่ที่นาน่ะ
หอม
กันจะเซอร์อันนี้ปะเซอร์
ได้อยู่บ่ปลาซะจะไปบ่
มันละงอกลงอยู่
ไม่
ไม่ได้ไปบ่กบเจ้าเด
บ่
บ่ได้
สะ
นี่เนาะ
ผมก็อยู่ที่นา
เดี๋ยวซิมมึงเนี่ยเขาแจะมึงเนี่ย มันแสบอยู่บ่
เขาตั้งแต่ไป
เอาพี่เบลมา
บ่
แต่ว่าตาหากก็ไปว่างนั้น
แกกับก๋วยเจ๋ง
ไปว่างมาให้ไปน้ำมัน
ไปนะบ่ไปหาปลานะบ่
ไปหาปลาไม่ได้แล้วมันต้องได้แห
น้ำ
แสบอยู่แสบอยู่
มันอันนี้มันปลาที่สระน่ะไหล
มันเยอะ
กินกับ
ออกบ่หรือว่าปลาที่ห้วยขึ้นมาสระ
มันน้ำเต็มสา
ไป
หน่อไม้ต้มกินกับหน่อไม้ต้มคืออยากมาแสบปะเจียวอันนี้นะ
ละมันน้ำขึ้นให้หน้า เนาะ
บ่
แน่นอนแน่นอน
อาชิม
สิ
อร่อยไหมน้าตาย
แสบจ้าแสบ
แซ่บบ่
แสบ
แต่แปลว่าอะไรแปลว่าอร่อย
แซ่บค่ะ อร่อย อายายมาชิมหน่อย
แสบแปลว่า
ว้าย
แสบ
อร่อยอร่อยแปลว่าใช่
แม่ แปลว่าแสบแปลว่าลำแต่แต่ลำ
ยายมาชิมแม่
เออเอ
แต่แต่เจ้า
อ
มาแม่มาชิมแม่มาชิมแม่
นี่
เออมันเป็นภาษาเหนือได้เนาะ
บ่
โอ้เออเออไปรอภาษาเนี่ย
อันน้าตายเอาไปให้ยายชิมหน่อย
พอจิ้มดอกมันเผ็ดยายบ่มักเผ็ด
มันจะเป็นนัวๆแสบอยู่
ปลาละปลาเดะปลาเดะดิบบ่หรือปลาเดะ
ไอ้ให้ก๋วยเจ๋งคุณเว้าให้
ปลาแด้มันจะเป็นปลาแด้บอง
โอ้แจ่ว
มัน
เจียว
บอง
เป็น
บองเจียวบอง
เออ
ปลาร้าพริกเผามันสุกแล้ว
สุกทุกอย่าง
อ๋อพริกเผาเนอะสุกทุกอย่าง
ปลาร้าพริกเผาเห็ดหอม
อ่า
โอ
ประกายเพชร
้
อ่า
เอาอันปลาร้าอันนี้เด้ปลาเดะโคตรนี่เด้ลูกอัน
เออปลาแดกขวดนี่ของไผนี่
อ่ะคุณตาอีกคนเจ้าหนึ่งเด้อคนละเจ้าจ้ะ
เจ้านึงบอกเนี่ย
อ่า
โอ
คนละย่านแต่เจ้า
้
ของค่อยน่ะย่าหนิงเอาให้ย่าหนิงแบ่งให้
บ่ได้ เอาให้แล้วเนาะ
แม่
อ๋อ
แต่มัน
ธิดาเนี่ยนะ
ย่าห
ตรา
ที่ได้
นิงแบ่งให้
แม่ธิดา
บ่ได้แล้วเนาะ
ตราแม่ธิดาเนี่ยนะ
ย่าหนิงแบ่งให้ 1 ขวด
บ่
โอ้ยยุ่งนี่ก็จะแม่นหลายเนาะชุบแป้งทอดคือเสียงสิอึดแรงอยู่ดอก
ผลิตจากปลาร้าคุณภาพดี
ไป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  ไป
นี่มันถ่ายตายเลยกูอะไร
ไม่กูไม่ได้เริ่มใหม่ใช่บ่
เออนานเห็นบอกบอแล้วมึงหันมาทางกู
100%
กันนี่บ่แห้งเลย
เลย
อย่าพูดมาก
คนดัง
อย่าพูดมาก
ได้ ดังในสองพอลูกเขานะดัง
ผลิตจาก
อ๋อ
กำลังฮิต ถ้าเป็นอาการก็ขึ้นห้าน
ปลา ผลิตจากปลาคุณภาพดี ไม่อย่างนี้นัว 100%
100% บอกมาจากสารคาม
ผลิตจากปลาร้าคุณภาพดีนัว
ป้าเด็ก
100%
จากสารคาม
สะอาด ดูถูกหลักอนามัย
ค่ะ
เอาบืนไป
ตา ยาอาชิ
จ้า
ยาอาชิ
จากสารคาม
ได้ของมาเอามาฝากตาชาญนะคะ
จ้า
ได้ไข่ได้อะไรก็คือแจกจ่ายกันหมดทุกคนนะ
เอามาให้ จ้า
เวลาได้ไข่หรือว่าได้
ได้อะไรก็เราก็แบ่งกันกินแบ่งกัน
ของหลายๆอย่างไม่ใช่แค่ ว่าไม่ใช่แค่ว่าแจ่วบองนะ
ไม่ใช่ว่าแต่นี้นะคะมีจ้ามี
เออ
FC ใจดีเอามาให้ย่าย่าก็แบ่
เออ
เพราะว่ากินคนเดียวไม่หมดใช่ไหมยะ
งกันกิน ไม่หมดไม่หมดมันจะเน่าไข่นี่ก็จะมาไว้ที่บ้านก็จะเน่าก็ลุงก็บอกว่าให้แบ่ง
แบ่งกันแบ่งคนแก่อันดับแรกคือแบ่งคนแก่แบ่งเด็กแบ่งบ้านไหนที่เขาไม่มี
ลุง ลุง ลุงบอก จ้า จ้าไม่มีก็วันนี้ก็ผลไม้ที่ไหว้แล้วก็ไปว่าให้
ก็นั่นแหละ ก็แบ่งหลายๆคนนั่นแหละ
คุณตาเข็ม
อ๋อใช่ใช่
จ้า
จะแบ่งกันแบบนี้
แม่นน่ะละ
จ้าแบ่งให้คุณตาเข็มเพราะคุณตาเข็มก็ไปไม่ได้ ไข่ด้วย
เป็นกล้วยเป็นหยังเนาะ
ทั้งไข่เป็นกล้วยเป็นผลไม้ก็เอาไปให้คุณตาเข็ม ค่ะก็
เราลูกย่างไปได้อยู่มื้อ
ไม่ได้แล้ว
ลูกโอ้ลูกก็หมอ
ไม่ได้แล้วนั่งกินข้าวกินอะไรได้อยู่แต่ว่าเดินไม่ได้แล้ว
โอ้ มันก็แม่นน่ะเนาะ
102 ปีแล้ว
เออ
แล้วทีนี้ยายก็ขัดเหมือนกันยายแกน้องก็ขัด
วันนั้นน่ะ ยายบอกว่าตาน่ะล้มทับแกแกก็ปวดเอว
เออ
นั่นแหละยายก็
ปวดขาแกยายก็เดินไม่ได้อีกทีนึง
ยายก็ตอนนี้ก็นอนอยู่ด้วยกันสองเท่าเลยทีนี้
อืม อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครดูใครละทีนี้
เออ
น่าสงสารย่า
อืม
ไปส่องเมื่อตอนกลางวันเมื่อกี้
แม่นแม่น เราบอกให้ข้อยฟังอยู่มื้อ
เราคัด เราขัด
อันข้อยไปข้อยพัด
เดี๋ยวจะต้องไปส่องอีกทีนึงเดี๋ยวจะมือห้ายังไปเบิ่งเนาะ
ได้ไปส่อง
ข้อยพัดอัน
ยา
ไปส่อง
นั้น ข้อยพัดอัน เอากากหมูไปแจกอะนะข้อยพัดบ่ได้ขึ้นไปส่องเบิ่ง
อยู่บนบ้านก็ลงมาไม่ได้ก็อยู่ในกระต๊อบนั่นละ
สภาพ
จักหน่อยย่าก็สิลงบ่ได้เนาะลาวก็
กระต๊อบ ย่างมาได้คัดเข้าห้องน้ำไม่ได้เข้าห้องน้ำ
หลังน้ำรถบ้านตาชาญ
แต่เก่าเราย่างป้อแปะป้อแปะไปเด้เฒ่า
ก็ยังมีเหลืออยู่
ได้
มาตกมาปีนี้เราย่างต่อแตะต่อแตะ
ย่างไม่ได้ เพราะว่ายายก็พิการขาอีก
มีเหลืออยู่เล็กน้อยนะ
อืม
พวกแกก็เดินเนาะซองแซงซองแซงอยู่แล้วนี่ตาก็มาแก่ด้วยก็
เออ ข้อยไปมื้อนั้นข้อยก็ลืมแวเบิ่ง
ก็ไปส่องเข้าไปส่องว่า
น่าจะไม่ตกตั้งแต่อาจจะได้ไปกรีดยางก็ได้นะวันนี้
สู้ๆอีก2 นาที
<laughs> แล้วจะตก
อีก2 นาทีมันฮอดพอ8 นาทีเด้
นี่ค่ะ
<laughs>
มือสังหาร
เอา
มือสังหาร
มึงก็ กูลบพวกแห้งอยู่ด้วยนี่
หอนมาก
สังหาร
มันเซ็นเซอร์เพื่อเลยกูระเว้านี่มะ
คุณตาชาญบอกว่า
เดี๋ยวโอ๊ตอ่ะอีกนาทีไป
อานะแตกับน้าตานะได้อยู่ที่บ้านกกอก แล้วก็อะไรนะ <laughs> ลูกเนี่ยได้คนละจังหวัด
เออ
ฮะ
คนละจังหวัดลูกห้าคนน่ะ
อืม
ได้คนละจังหวัดลุงบอกว่า คุณตาชาญ
ป้าแตนก็อยู่ยะโส
ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่คนละจังหวัด
ป้าแตนอยู่จังหวัดมุกดาหารนี่แหละ
อยู่นิคมคำสร้อย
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 ป้าแตนเกิดที่นิคมเหรอแม่
เออ ใช่
แล้วแม่ชมพู่
จะอยู่คนละจังหวัดจะไง
อ๋อไม่ใช่อยู่ที่
เกิดที่
โอ
คนละอำเภอคน้ละอำเภอ
ไม่ใช่
คนละอำเภอ
คน เออนาแต่
แมน
เนี่ย
ก็จังหวัดมุกดาหารนี่แหละ
แต่อำเภอดงหลวง
เออ
ไม่ใช่ น้าป้าแตนนี่เกิดที่อำเภอนิคมคำสร้อยแม่ชมพู่นี่เกิดที่อำเภอเลิงนกทากับน้าฝน
ใช่ ใช่ใช่
เกิดที่โรงพยาบาลเดียวกัน
แน่ อ่
ใช่
น้าฝนกับแม่ชมพู่เกิดที่โรง
า
ใช่
พยาบาล
ยุพราช
สมเด็จพระยุพราชเหมือน
อ๋
ใช่
กัน
อ
แล้วน้าต่ายกับน้าแตนี่ไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาลค่ะ
เกิดที่บ้านเลย
ไม่ได้พอโรงพยาบาล
เกิดที่บ้านกกอกเลย
เกิดที่บ้านเลย
บ่ได้ไปพอโรงพยาบาลน้ำเขาเลย
ตาชาญเป็นแม่ข้อตุ้มแยเลยแมนบอก
ตาชาญเป็นพ่อตำแยเลยนะคะ
เพราะว่าตาชาญตอนนั้นเป็นอสม แมนบอก
แม่น
คุณตาชาญเป็นอสมแล้วเกิดคลอดเองเลยดูแลเองเลย
กระต่ายกระแตบ่ได้พอโรงพยาบาลเด้อ
กระต่ายกระเตไม่ได้อยู่ป่าตัวเนาะ
บ่ได้พอโรงพยาบาล
ไป
แต่พอซื้อก็ยังมาคือ
ไปเป็นพ่อตำแยไปเป็นพ่อตำแยลูกของแม่อาชีอีก
เออใช่
เออเออ
เออไปเลยได้
เพราะว่าเอนั่นแหละเอก็
เออ
ไอเอ
เออ
ตาชาญ
ไป
เออแมน
ก็เป็นพ่อ
เออ
เป็น
ตุมแย
เออเป็นพ่อตำแยของอัน
อ่าใช่เพราะว่าเป็นอสม
เป็น เออเป็นพ่อตำแยของติงลี่พร้อมไงเออ
อ่านั่นแหละเป็นอสมรุ่นนั้นรุ่น
ไปวะ
เออ
รุ่นบุกเบิก
ตอนไหนติงลี่นั่นมันสิมีไข่หลาย
รุ่นแรกเลย อ่า
อ่า
อันเฮ้ยเอาอันเด็กสองบ้งเด็กสองบ้งข่อยก็บ่จักเด็กสองบ้งตรงอันนั้นคือเพิ่นเด็กบักแตง
มาขูดออกวะ
มาขูดว้ายขูด
อ่าฮอดละหลังเปิกเนาะ
โอ้โห อันหลัง
เออ
ขาแข็ง
ไอ้ติงลีพัดเป็น
ผล
เป็นไข่
เป็นผล
มีมันเป็นไข่มัน
เออเป็นไข่เป็นแข็งของมันเออ
กินมันกระบกหลายบ่วะ
เสียเด้อ
กินมากระบอก
เออ
เอาพอ 8 นาทีแล้วบ่
หลาย
โอเค
โอเค
จัดไปหน่อย
เจริญพ ร
ฝากกดไลค์กดแชร์
อายุวัณโณสุขังพลัง
มันเป็นเมื่อได้อัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะ
มัน
สำหรับคลิปนี้นะคะ
คะของน้าตายกกอกนะคะถ้าใครชอบก็